หลวงปู่ครับเราเกิดมาเพราะกรรมใช่ไหมครับใช่ นะ กรรมยังไม่ หมดสิ้นเชื้อในการที่จะมีเชื้อนำเกิด จนกว่าจะทำกรรมจนกระทั่งไม่มีเชื้อนำเกิดได้ หมดเชื้อนำเกิดในกรรมทุกกรรม นั่นแหละเราถึงจะไม่เกิดอีกได้และตอนแรกที่เรา ไม่ ไม่มีกรรม ตอนแรกที่เรายังไม่มีกรรมเราเกิดมาจากอะไรโอ้โหไกลมาก ตอนแรกที่เรายังไม่มีกรรมเกิดจาก พลังงาน พลังงานอุตุมันก็มีพลังงานอื่นทำให้มันเป็น พอมาเป็นพีชะ มันก็เป็นพลังงานที่มันสร้างตัวมันเองทำให้เป็นตัวมัน แต่มันไม่ไปทำร้ายใครเลย อ่า ไม่ทำร้ายใครเลยแล้วมันก็ไม่มีวิบาก จะต้องใช้นี่วิบากกับอันนั้นอันนี้มันไม่มี จะบอกว่าจิตนิยามเนี่ยมันมีวิบากกับจิตนิยาม คนเป็นจิตนิยามสัตว์เป็นจิตนิยาม แล้วก็มากินมันมา เบียดเบียนมันมันเบียดเบียนพืชสัตว์ก็เบียดเบียนพืชคนก็เบียดเบียนพืชกินพืชใช้พืช ปูยี่ปูยำกับพืช สัตว์ก็ตามคนก็ตาม มันก็ไม่ถือสาอะไรมันก็ไม่จองเวรจองกรรมอะไรแล้วไปก็จบมันไม่ถือสามันเพราะงั้นพวกนี้มันไม่มีเวรมีกรรมพืช ไม่บาปกินก็ไม่บาปทำอะไรไม่บาปแต่คนจะไปทำลายมันทำไมล่ะมันเป็นชีวะแล้วจากชีวะพืชนี่แหละ มันจะมาเกิดเป็นสัตว์ จากชีวะพืชเกิดเป็นสัตว์โดยธรรมชาติหนึ่ง สองโดยถ้าพืชนี่พวกนี้พืชพวกนี้นะ พืชแตงไทยมีเชื้อของแตงไทย มันอยู่กับพวกคน คนก็จะถ่ายทอดพลังงานนี่เชื่อมกับมันจนสักวันหนึ่งพลังงานของพืชนี่มันก็จะเกิดเป็นธรรมชาติของมันเอง แยกออกมาจากสามเส้าเป็นเส้าที่สี่เป็นพลังงานจิตนิยาม ได้ เกิดหนึ่งเซลล์เป็นเดรัจฉาน จากเดรัจฉานก็ได้อัตภาพ ตอนนี้ก็จะตกนรกขึ้นสวรรค์ไปอีกนานมากเลยเดรัจฉานจนกว่าจะพัฒนามาเป็นเวนยสัตว์เจริญขึ้น จนเป็นอเวนยสัตว์มันก็จะค่อยๆพัฒนามาอย่างนั้น แค่ฟังที่พูดนี่ก็นานแล้วใช่ไหม อ่า มันก็นานแล้วเพราะฉะนั้นถ้าฟังสัตบุรุษสัตบุรุษสอนให้ลัด ถ้าไม่พบสัตบุรุษช้า เห็นไหม เข้าใจขึ้นไหมถ้าพบสัตบุรุษเนี่ยบอกวิธีอ๋องี้เองเหรอโอ้ยงั้นเราไม่ ทำไม่เป็นสุ่มสี่สุ่มห้าหมุนเวียนโดยงงๆสงสัยโอ้อย่างนี้เลยตรงๆเลยไม่ไปบอกแบะหลอกแบะบอแวกอะไรอะไรอย่ามาหลอกเลยตรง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  ปัญญาธิกะถึงสั้นที่สุด สายปัญญาธิกะถึงสั้นที่สุดใช่ไหม เนี่ย นะสรุปแล้วถ้าเรายังไม่มีกรรมที่เป็น กรรมจะต้องมีวิบากก็คือแค่พืช นะ เราจะเกิดมามีกรรมมีวิบากก็เกิดมาจากพลังงานพืช จาก วัตถุดินน้ำไฟลมมาเป็นสัตว์เลยไม่ได้ ต้องผ่านพีชะ ผ่านพืชก่อนแล้วค่อยๆมาขึ้นมาเป็นสัตว์ นะ นี่เกิดถามว่าเกิดมาจากอะไรก็เกิดมาจากลำดับของพลังงานอุตุนิยามพีชนิยามสัตว์ จิตนิยามเป็นสัตว์แล้วก็มาเป็น โลกุตระ ทำไมคนเราเกิดมาต้องมีความเกลียดชังกันด้วยคะหลวงปู่ตอบสั้นๆมันโง่ ที่เกลียดคนไหนก็แล้วแต่ที่ยังมีอารมณ์หรืออาการของจิตเกลียดชังคนอยู่หลวงปู่เคยสอนแล้วว่าอาการเกลียดกับการชังเนี่ย มันจะหยาบกลางละเอียดมันจะใหญ่เท่าไหร่หรือมันจะเล็กนิดเท่าไหร่ เอามันออกไปจากจิตอย่าให้มันมีในจิตเลย kick it out อาการหยาบกลางละเอียดของความเกลียดความชังความโทสะ ไม่ต้องมีในจิตเราเดินมันไม่มีประโยชน์อะไรกับเรา